โอ้ยเมื่อยจังเลย โอ้ยเมื่อยเอ้ย อืมเมื่อยจังเลยแฮะเมื่อย สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ในรายการ Healthy Friday ค่ะแต่วันนี้ปวดไหล่มากเลย แขนก็ปวดนะ ปวดหมดตัวเลยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะข้าวตูไปตีแบดมานะคะ ตีแรงไปนิดนึง ปวดทั้งตัวเลยนะคะ แต่ว่าท่านผู้ชมค่ะไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะข้าวตูมีวิธีมาแก้ความปวดของข้าวตูแล้วค่ะ เพราะว่าวันนี้ข้าวตูจะไปนวดนั่นเอง แต่ว่าไม่ใช่การนวดแบบธรรมดาค่ะ แต่ว่าเป็นการนวดแบบ sport massage ซึ่ง sport massage เนี่ยจะแตกต่างจากการนวดธรรมดายังไง แล้วก็จะพิเศษกว่าตรงไหนเดี๋ยวเราตามไปชมพร้อมๆกับข้าวตูเลยค่ะ โอ้โห บรรยากาศดีจังเลย แต่ยังไม่มีใครมาเลยนะเนี่ย แล้วเรานั่งรอกันดีกว่า อ๋อ เมื่อไหร่จะมานะ นัดนานแล้วนะเนี่ย อ่าสงสัยมาแล้วแน่เลย อ๋อ ดีเลยค่ะ ดีเลยค่ะ ตรงนั้นเลยค่ะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้สบายตัวมากเลยค่ะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ อ้าวอาจารย์
อืม
อาจารย์กีตาร์มานวดเองเลยเหรอคะ
<laughs> ใช่แล้ววันนี้มานวดให้เข้าตูเองเลย
โอ้อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวเชิญคุยทางนี้ดีกว่าค่ะอาจารย์โหเมื่อกี้ที่อาจารย์นวดให้ข้าวตูเขาเรียกว่าเป็น
ค่ะ
sport massage เหมือนกันหรือเปล่าคะ
อืมจะว่าเป็น sport massage ไปเลยก็อาจจะไม่ใช่เนาะอาจจะ
อืม
มีส่วนหนึ่งแบบเป็นบางท่าที่เราเอาเทคนิคของ sport massage มาใช้อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเช่นท่าไหนมาคะอาจารย์ที่ลองนวดเมื่อกี้
ก็ท่าที่อาจารย์กดไปตรงๆเงี้ยสมมติว่าอาจารย์เจอแบบจุดตึงๆของข้าวตูใช่ไหมกดแล้วก็เสียดสีหมุนอย่างเงี้ยเออเขาเรียกว่า
อ๋อที่ อ๋อ
friction ก็เป็น
อืม
เทคนิคหนึ่ง
เป็นหนึ่งในเทคนิค
ใช่แล้วก็มีการลูบอย่างเงี้ยก็เรียกว่า stroke ก็เป็นการลูบแบบเพื่อให้กล้ามเนื้อคลายตัวอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นเทคนิคของ
อ๋อ
sport massage เหมือนกันค่ะอืม
โอเคงั้นเรามารู้จักก่อนดีกว่าว่า sport massage เนี่ยคืออะไรแล้วมันก็แตกต่างจากการนวดทั่วไปยังไงคะอาจารย์มาก
อืม อืมการนวดเนี่ยมันก็มีหลายแบบใช่ไหมจริงๆมันมีประวัติมายาวนานแล้วเขาเจอว่าการนวดนี่แบบตั้งห้าพันปีที่ผ่านมาแล้วนะ
ค่ะ ห้าพันปี
ถ้าของที่จีนก็ตั้งแต่ราชวงศ์ฮวงตี้อะไร เป็นทางยุโรปก็ตั้งแต่สมัยฮิปโปเครติสอย่างเงี้ย
มากเลย
แล้วก็ทางอินเดียก็จะเป็นแบบนวดอายุรเวทอย่างเงี้ยเนาะคนอินเดียคนนิยม
อืม
ถ้าไทยเองเนี่ยก็เจอตั้งแต่สมัยสุโขทัยเลยมีจารึกไว้ว่าเริ่มมีการนวดอย่างเงี้ยนะคะก็เรื่อยมาอย่างเงี้ยแต่ถ้าเป็น sport massage จริงๆเนี่ยอาจจะเพิ่งมานิยมได้ไม่นานมาช่วงที่เริ่มมีการแข่งขันกีฬาเนาะแล้วก็นักกีฬามีมากขึ้นอย่างเงี้ยอย่างในประเทศไทยก็คือช่วงหลังๆเนี่ยจะสังเกตเรามีกีฬาอาชีพเยอะเนาะเออการนวดในนักกีฬาก็เลยแบบมีความนิยม
อืม ใช่ค่ะ ก็เลยเข้ามามีความแบบว่าสำคัญมากขึ้น
ใช่ แต่ว่าถ้าถามว่ามันต่างจากการนวดอย่างอื่นไหม จริงๆแล้วคล้ายกับการนวดสปานะ เพราะนวดสปาเนี่ยจะใช้เทคนิคเป็น Swedish massage
เป็นยังไงคะอาจารย์
ก็คือเป็น ลักษณะคือเรียกว่า Swedish massage เนี่ยก็คือเป็นเทคนิคเดียวกับที่เรานวดในนักกีฬาเลย มันก็จะมีการกด
อืม
การคลึงการลูบอย่างเงี้ย การบีบ การบิดอย่างเงี้ยค่ะ การตีอะไรแบบเนี้ย
อืมและอย่างอาจารย์นะคะเป็นคนที่ใช้ sport massage ในการนวดเนี่ยค่ะเขามีชื่อเรียกเฉพาะไหมคะ
อืม อืมจริงๆ massage เนี่ยถ้าเรียกเต็มๆเลยนะคนนวดเนี่ยก็จะเป็น massager ใช่ไหมก็คือ massage แล้วก็เติม
ค่ะ
er แต่แบบ
อ่าค่ะ
มันค่อนข้างยาวใช่ไหมก็จะมีเหมือนชื่อเล่นนะปกติเขาจะเรียกกันว่ามัสซู
อืม มัสซู
มัสซูหรือว่าแบบคนนวดนี่แหละเพราะถ้าเราไปเรียกแบบหมอนวดหมอนวดเนี่ยบางคนเขาอาจจะไม่ชอบใช่ไหม
อ๋อ
เออในทีมกีฬานักกีฬาเนี่ยเขาก็จะเรียกพวกคนนวดว่ามัสซู
มัสซู
ใช่อยากเป็นไหม <laughs> เออได้ไหมเนาะโหจะเป็นมัสซูที่สวยที่สุดเลยนะเนี่ยเออ
และอย่างนี้เข้าตูเป็นมัสซูบ้างได้ไหมคะ วิ่ง
<laughs> อาจจะเป็นได้ต้องต้องมีการฝึกฝน
ถ้าเกิดเข้าตูอยากเป็นมัสซูเริ่มแรกเข้าตูต้องเริ่มจากอะไรก่อนคะอาจารย์
โอ้ อืมอาจจะต้องมารู้จักอุปกรณ์ใช
อุปกรณ์ก่อนโอ๊ยทำไมเยอะแยะมากมายเลยค่ะอาจารย์
่
ครั้งหนึ่งเขาจะต้องใช้ทุกอย่างเลยเหรอคะ
นี่ ไม่จำเป็นแต่ว่าอันนี้มันมีทางเลือกให้เพราะว่าวันนี้เรามาแนะนำให้จะฝึกเป็นมัสซูไงก็ต้องมารู้จักหลายๆอย่างก่อนใช่ไหมไหนเข้าตูรู้จักอันไหนบ้างเนี่ยอะไร
ฝึกเป็นมัสซู เนี่ย Counterpain เนี่ยเขาตูเคยใช้
อ่าเคยใช้
ซอมลีด
อ๋อแล้วมันเป็นยังไงอะ
<laughs> ทาสุดๆมันก็เย็นนะคะ
อ๋อสองอันเนี้ยน่าจะเป็นอยู่ใน
อันนี้น้ำส้มอะคะ
กลุ่มเดียวกัน
อันนี้น้ำส้มกินระหว่างนวด
ใช่หรือเปล่าเออต้องลองดมดูนะ
ยาหม่องเหรอคะยาหม่องละลายน้ำเหรอคะ
เออกลิ่นจะเหมือนยาหม่องอันนี้จริงๆแล้วคนไทยจะรู้จักกันในนามของน้ำมันมวย
น้ำมันมวย
เออ ในนักกีฬาเนี่ยจริงๆแล้วเราจะเห็นว่าเขาใช้สองประเภทเนี้ย
ค่ะ
ค่อนข้างเยอะน้ำมันมวยเนี่ยถ้าเข้าตูลองเอามาทาดูจะรู้สึกว่ามันเป็นยังไงร้อนๆนิดนึงนะมันเป็นพวกซาลิไซเลต
อ่า
เอ อใช่
วีร้อนจริงด้วย
มันก็จะร้อนๆอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะใช้สำหรับก่อนแข่งขันเออเป็นการนวดกระตุ้น
อ๋อ อ๋อกระตุ้นให้รู้สึกว่าพร้อมแล้วพร้อมแล้วอย่างนี้
ทำให้กล้ามเนื้อมันพร้อม ใช่ใช่อันนี้ส่วนใหญ่พวกเจลเย็นอะไรพวกนี้ค่ะจะใช้หลังแข่งขัน
อืม
ก็แบบเพื่อบรรเทาอาการเจ็บปวดใช่ไหมแล้วมันก็จะไม่ร้อนหลังหลังแข่งขันเนี่ยเราจะไม่ใช้ของร้อนเพราะว่ามันจะยิ่งไปกระตุ้นให้มีการอักเสบใช่มันจะมีการ
ไปกระตุ้นให้มันปวดมากขึ้นจะยิ่งแบบว่าบวมแล้วก็แดงมากขึ้น
ประมาณนั้นเนาะอันนี้จะนิยมใช้มากในนักกีฬาเพราะว่าราคาไม่แพงนะหาง่ายก็พวกคนนวดก็อาจจะมีติดตัวแต่ว่าถ้าเป็นกลุ่มนี้กับกลุ่มนี้
อืม อืม อันนี้ดูขวดสวยขึ้นมา
นะ ดูเป็นยังไงเออ
อันนี้เป็น
เป็นน้ำมัน
มัสซาจออยล์
ใช่เป็นน้ำมันนวดที่สกัดจากธรรมชาติ แต่ว่านี่มีกลิ่นด้วยนะสีม่วง
มีกลิ่นด้วย อันนี้กลิ่นลาเวนเดอร์
เออลาเวนเดอร์
อันนี้กลิ่นแตงกวากับอะโลเวล่า
อะโลเวล่า ก็จริงๆคุณสมบัติมันคล้ายกันก็คือช่วยทำให้เวลาที่นวดเนี่ยมันไม่เกิดการเสียดสี
อืม
ถ้าเข้าตูสังเกตตอนที่อาจารย์นวดให้เข้าตูตอนที่เข้าตูนั่งตอนแรก
มันจะแห้งๆหน่อย
ใช่มันอาจจะถูแล้วแบบอาจจะเจ็บจากการเสียดสี แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำมันนวดพวกนี้นะ มันจะลื่นใช่ไหมเหมือนเวลาเข้าตูไปสปา
อืม ใช่ค่ะจะลง
จะรู้สึกแบบลื่นสบายอย่างเงี้ยนี่ก็คือเป็น natural oil ทั้งหมด แต่พวกนี้อาจจะไม่มีกลิ่น
อันนี้น้ำมันมะพร้าวน้ำมันมะพร้าวก็ใช้นวดได้เหรอคะ
อ่าน้ำมันมะพร้าว น้ำมันมะพร้าวนี่จริงๆแล้วมีคุณสมบัติเยอะมากนะตั้งแต่กินเลยใช่ปะเห็นเออบางคนเขาก็กิน
ค่ะ ตั้งแต่กินก็ได้เพราะตูไว้ใช้เครื่องสำอางด้วย
เออแล้วก็ยังใช้นวดได้ด้วยเออ
ใช้นวดได้ด้วย นี่ก็จะไม่เย็นไม่ร้อนเลยไหมคะ
ไม่ก็จะแค่มันๆแต่ว่าอาจจะหวังผลนะช่วยบำรุงเล็กน้อยสำหรับนักกีฬาสาวๆบางคนเนี่ยอาจจะอยากผิวดีอ่านวดไปด้วยอะไรเงี้ย
ทำให้ผิวชุ่มชื้นได้ นี่ถ้าเป็นข้าวตูนวดตูจะเอาวันนี้แหละนวด
ใช่ <laughs> ใช่
อันนี้โลชั่น
ก็เหมือนเมื่อกี้ที่บอกเข้าตูว่าอันนี้คือเป็นพวกสารสกัดจากน้ำมันธรรมชาติราคามันจะค่อนข้างสูงส่วนใหญ่เขาก็ใช้ในสปาอะไรเงี้ยนักกีฬาก็ไม่ได้นิยมใช้มาก
ธรรมชาติ อืม เพราะว่านักกีฬาต้องใช้เยอะนะคะ
อืมใช้เยอะแบบทั้งตัวแล้วก็ราคาจะสูง
ตัว
ก็อาจจะเลี่ยงมาใช้นี่เลยอะไรคะ
เดบิออย
ถูกต้อง Baby Oil นี่ราคาถูกแล้วก็
ราคาถูก
ให้ผลคล้ายคลึงกับพวกน้ำมันสกัดจากธรรมชาติก็
อืม
หาซื้อง่ายบางคนก็จะมีติดตัวไว้เลย ไปที่ไหนก็ให้หมอนวดใช้อันนี้แหละ แต่ว่า Baby Oil เนี่ยอย่างที่เรารู้มันจะมันๆใช่ไหมบางคนเขาไม่ชอบที่มันจะเยิ้มมากเขาก็จะเลี่ยงมาใช้เป็นโลชั่นแทน
ค่ะ อืม
โลชั่นนี้ก็ไม่ได้ต้องจำกัดว่ายี่ห้ออะไรอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะก็จะช่วยทำให้มันการนวดมันลื่นไหลนะสุดท้ายถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มๆแล้วไม่ชอบเหล่านี้เลยอย่างเงี้ยอะไรที่จะใช้แล้วกันการเสียดสีได้ดีที่สุดแป้งแป้งฝุ่นใช
อืม หนุ่มๆทาแป้ง น่ารักเชียวทาแป้ง
่ ทาแล้วก็ช่วยนวดได้อย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืมอันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ช่วยต่าง
เป็นอุปกรณ์ที่เราเลือกสักอย่างหนึ่งมาใช้แล้วแต่ความชอบ
ๆใช่ ใช่ความชอบสถานการณ์ตอนนั้นเนาะเออแบบเตรียมอะไรที่มันสะดวกรวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะแต่จริงๆแล้วสำคัญที่สุดเลยสำหรับการเป็นมัสซูรู้ไหมว่าคืออะไร
อืม อืม คืออะไรคะอาจารย์
ก็คือมือเรานี่แหละใช่ไหมที่สำคัญที่สุดสำหรับการเป็นคนนวดที่ดีจะต้องมีเทคนิคในการใช้มือหรือ
มือเราเหรอคะ
manual skill
เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เขาตูมีอาสาสมัครค่ะอาจารย์จะมาเป็นหุ่นให้เราฝึกนวดกันแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับอาสาสมัครของเราเลยค่ะ
อือฮึ โอเค น้ำมันนี้เราพอเล็กน้อยนะไม่ต้องชโลมจนแบบว่าเงาวาววับอะไรขนาดนั้นเนี่ยค่ะการลูบเบานะ
นิดนึง <laughs> สองสามหยด
ก็คือลูบแบบไม่ต้องมีทิศทางก็ได้ ลูบลงน้ำมันเบาๆ พอลูบเบาเสร็จละ คราวนี้จะเริ่มมาลูบหนัก
รูปหนัก
ลูบหนักเนี่ยจะเริ่มต้องมีทิศทางนะสมมติแขนใช่ไหมเรารู้ว่ากล้ามเนื้อแขนเนี่ยมันจะมีอย่างนี้เราก็ลูบขึ้นไปปึ๊บ
ค่ะ เราลูบเพื่ออะไรอะคะอาจารย์
จริงๆ การลูบเทคนิคการลูบหรือว่าเทคนิคการนวดต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่มันจะช่วยทำให้มีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นใช่ไหมเวลาที่เรานวดอย่างนี้
อืม
มันก็ไปเพิ่มการไหลเวียนเลือด แล้วพอการไหลเวียนเลือดดีขึ้น มันก็จะมีการเมตาบอลิซึมหรือว่าการเผาผลาญของ ร่างกายดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ตัวของผิวหนังแล้วก็ตัวกล้ามเนื้อเนี่ยมันผ่อนคลาย ส่วนเทคนิคที่สองเรียกว่า
ค่ะ
petrissage
persistent
ใช่ก็เป็นการบีบการคลึงกล้ามเนื้อใช่ใช่บีบอย่างนี้แหละ
การบีบ แบบนี้อะคะที่ตูบีบ
ก็คือบีบขึ้นมาตรงๆอย่างนี้
บีบขึ้นมาตรงๆอย่างนี้
ใช่แล้วอาจจะมีการบิดหมุน
อ
อย่างนี้กืล้ามเนื้อหรือการคลึง
ม อ๋อการคลึง
คลึงก็ จะใช้นิ้วโป้งก็ได้ใช้ฝ่ามือ ใช้ทั้งแขนคลึงอย่างนี้ก็ได
โอ้ ขึ้นอยู่กับ้บริเวณ
ใช
ถ้าบริเวณใหญ่เนี่ยเราอาจจะใช้เป็นแบบทั้งแขนเลยจะได้เพิ่มแรงมากขึ้น
่ อืมประมาณนั้น ใช่ หรือบางทีก็จะเป็นการ หมุนอย่างเงี้ยบิดหมุนกลิ้งกล้ามเนื้ออย่างนี้
หมุน
ก็เป็นหนึ่งในเทคนิคอันนี้เหมือนกัน
อืม
ก็อันนี้ก็คือเทคนิคที่สองเนาะ ส่วนเทคนิคที่สามเรียกว่า friction
ค่ะก็คือ persistent เทคนิคที่สาม friction
ก็คือเป็นการกด แล้วก็เสียดสี
อืม
อันนี้อาจจะต้องหมุนไปทางข้างหลังนิดนึงเนาะจะได้ถนัด
โอเคค่ะ
เทคนิคกดและเสียดสีเนี่ยบางทีเราจะเน้นนะหาจุดที่เขามีปัญหาเลย ส่วนใหญ่เนี่ยคนสมัยนี้จะเป็นแบบตรงคอตรงบ่าเยอะจะตึงๆ
อืม
แล้วก็จะมีเหมือน แบบพังผืดแข็งๆ กดแล้วมันกึกกึกกึกอย่างเงี้ยเออถ้าเข้าตูลองหาของตัวเองก็อาจจะเจออย่างเงี้ย
อืม กึกทั้งแผ่นเลยค่ะอาจารย์
ใช่ท่านี้มันจะมีความพิเศษก็คือมันจะช่วยทำให้ตัวของพังผืดอย่างเงี้ยหรือว่าไอสารที่มันทำให้ปวดที่มันค้างอยู่ในตัวของกล้ามเนื้อเนี่ยมันมีการคลายตัวอืมพังผืดมันก็จะนิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ลดอาการปวดตรงบริเวณนี้ลงไปได้
อืม
ใช้เริ่มจากนิ้วโป้งก็ได้กดหาจุดที่เป็นจุดตึงๆใช่ไหมสมมติเราเจอละจุดตรงนี้ของเพียวตึงมากเลย
อืม
อาจารย์ก็จะกดลงไปตรงๆอย่างนี้ แล้วก็มีหมุนวนขวา วนซ้ายสลับกันไป
อื ม
ก็คือเขาถึงเรียกว่ากด แล้วก็เสียดสี หมุนวนซ้ายขวา แต่ว่าอาจจะไม่ได้ใช้แค่นิ้วโป้งก็ได้ บางทีเขาก็อาจจะใช้นิ้วชี้นิ้วกลางอย่างนี้สองนิ้ว หาจุด
อืม
กดลงไปแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวา ถ้าเคยเห็นเลยใช้อะไรข้อศอกใช่ศอกลงไป
ใช้ข้อศอกนะคะ
แล้วก็กดหมุนซ้ายหมุนขวา อันนี้ก็จะมีแรงจากตัวเราช่วยใช่ไหมก็ทำให้ลดแรงที่ใช้กดลงไป
โอเคค่ะอาจารย์ท่าต่อไปค่ะ
เป็นเทคนิคที่สี่เรียกว่า
ค่ะ
vibration
vibration คือสั่นสะเทือนใช่ไหมคะ
ใช่การสั่นเนาะก็อันนี้ท่านี้ทำไม่ยากนะคะเพียงแต่ว่าเราก็หาจุดสมมติเราจะคลายกล้ามเนื้อบริเวณแขนอย่างนี้เราก็เอามือวางลงไปแล้วก็สั่นตื บสั่นส่งแรงจากหัวไหล่เราสั่นปึ๊บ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 อย่างนี้นะสั่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เวลาที่เราสั่นก็คือจะทำให้มันกระตุ้นการทำงานของกล้ามเนื้อใช่ไหมระบบประสาทกล้ามเนื้อมันก็พร้อมที่จะทำงาน
อืม
vibration เนี่ยส่วนใหญ่เราจะใช้กับกล้ามเนื้อตรงขา แล้วก็หลังมากกว่าอย่างเงี้ยนะคะเพราะเป็นพื้นที่ใหญ่ๆนะคะถ้าสุดท้ายเรียกว่า
ขา อืม
tapotement
Tapotement
อืมจะเป็นเทคนิคที่ประกอบไปด้วยการตบ
ตบ
การตี
ตีด้วย เฮ้ย
ทุบด้วย
ทุบด้วยเหรอคะ
โอ้ฟังดูแล้วเพียวแบบน่าเสียเลยอ่ะเออแต่จริงๆแล้วคือเราเป็นชื่อเทคนิคแต่ว่ามันไม่ไม่โหดร้ายใช่
อันนี้น่าจะง่ายสุดแล้ว
อันนี้เข้าตูต้องทำได้ ถ้าเป็นนักศึกษาอาจารย์จะชอบพูดเล่นเวลาทุบ อย่างเช่นเราจะทุบปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมา ก็จะพูดไปด้วยว่าบ้าน่ะบ้าน่ะเห็นไหม
อ๋อใครทำใครทำบ้านน่ะบ้านไหนอย่างนี้เหรอ
เคยทำปะเออเออเออ ใช่แล้วก็ทุบไปด้วยพูดไปด้วยดูใช่ดูน่ารัก
ดูนางเอกมาก
อันนี้คือการทุบใช่ไหมถ้าการตบเราก็จะทำมือป่องๆอย่างนี้ทำเหมือนเป็นรูปถ้วยแล้วก็
อ๋อ อืม
ตบไปปุ๊บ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 
ให้มีแรงอัดของอากาศเข้าไปด้วย
ใช่ อย่างนี้ก็จะทำให้กล้ามเนื้อคลายตัว หรือเราอาจจะนี่ hacking การสับ
ใช้เป็นสันมือ
ใช่การสับเหมือนสับหมูเลย แต่ว่าเราต้องทำต่อเนื่องนะ ไม่ใช่สับปุ๊บปุ๊บปุ๊บส่วนใหญ่จะแบบต้องมีจังหวะใช่ความเร็วประมาณหนึ่งอย่างที่เข้าตูทำนี้ได้เลย
อืม เริ่มได้แล้วใกล้ได้แล้วมาสู่
ได้เลย ประมาณนี้หรือบางทีก็จะเป็นตีลงไปตรงๆ
อ๋อใช้เป็นอย่างนี้ตีก็เลย
beating ใช่ตีอย่างนี้ก็ได้อย่างนี้นะคะ
นี่เราก็รู้จักท่าพื้นฐานนะคะของ Sport Massage ไปแล้วค่ะ ส่วนในช่วงหน้าค่ะเราจะมาลองลงลึกนะคะ ถึงการที่ต้องนวดกับนักกีฬามืออาชีพจริงๆ จะเป็นยังไงเดี๋ยวติดตามกันในช่วงหน้าค่ะในการแข่งขันกีฬาค่ะ แม้เพียงแค่เสี้ยววินาทีเนี่ยก็สามารถที่จะตัดสินผลแพ้ชนะได้ Sport Massage เนี่ยจึงเป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ เพื่อช่วยเพิ่มศักยภาพให้กับนักกีฬาค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงนี้นะคะ เราจะมาลองนวดแบบที่ใช้กับนักกีฬามืออาชีพนะคะ
อืมใช่ดูเป็น professional เลยทีเดียวค่ะอืม
professional เลยอ่ะมี สมาชิกเพิ่มด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นนักศึกษาปริญญาโทอยู่ที่วิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการกีฬานะชื่อพี่เดย์
อ๋อพี่เดย์
ใช่ก็มีประสบการณ์ในการนวดเยอะเลย วันนี้ก็จะมาช่วยนวดให้นักกีฬาด้วยนะคะโอเค
โอเคค่ะ งั้นถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มกันเลย
เริ่มต้นเนี่ย sport massage เนี่ยอาจจะต่างจากนวดทั่วไปเล็กน้อยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะมีเป็นช่วงของการนวดใช่ไหมอันนี้เป็นช่วงก่อนแข่งขัน
อืม ก่อนแข่งขัน
อือฮึก่อนแข่งขันเนี่ยมันก็จะต้องเน้นกล้ามเนื้อที่เขาจะใช้ในการแข่งขันจริงๆใช่ไหม
อืม
ระยะเวลาในการนวดเนี่ยปกติเนี่ยเราจะไม่นวดกระชั้นชิด ไม่ใช่ว่าอีก ห้า นาทีจะลงมานวด ส่วนใหญ่ก็จะเว้นระยะเนาะ
สักครึ่งชั่วโมงนะคะ
ประมาณยี่สิบถึงหกสิบนาทีไม่ควรจะต่ำกว่า
อ๋อ อืม
ยี่สิบ นาที ปกติเนี่ยเวลาก่อนแข่งเนี่ยนักกีฬาเขาต้องมีทำสมาธิอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยระยะเวลาในการนวดเนี่ยประมาณอีกหนึ่งชั่วโมงจะแข่งหรือครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็ยังพอได้อย่างเงี้ยก็มานวดให้เขาเน้นกล้ามเนื้อที่เขาจะใช้
อ๋อ อืม
อย่างถ้าเป็นกล้ามเนื้อขาเนี่ยเข้าตัวว่ามีกีฬาอะไรบ้างใช้กล้ามเนื้อขาเยอะ
วิ่งเลยค่ะ
วิ่งเลยเยอะมาก
บาสเกตบอล
บาสเกตบอลฟุตบอลไหมอะไรอย่างนี้ประมาณนี้คนก็จะใช้กล้ามเนื้อขากันเยอะสำหรับหลายประเภทกีฬาอย่างเงี้ยก็มันเน้นนวดขาเทคนิคเมื่อกี้เราพูดไปละห้าเทคนิค
ฟุตบอล กันนะคะ อืม ห้าเทคนิคค่ะ
เข้าตัวลองทายว่าเทคนิคที่ใช้ แบบเน้นในการนวดก่อนแข่งขันนี้จะเป็นเทคนิคอะไรดี นี่พี่เขานวดอะไรอยู่เนี่ยจำได้ไหมเอ่ย
อันนี้เขาลูบอยู่อะค่ะ
อ่าลักษณะการลูบสลับกับการคลึงใช่
แล้วก็มีการคลึง
ก็เป็นเทคนิคที่ใช้เยอะนะก็คือ
อืม
effleurage กับ petrissage นวดคลึงเพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อมันพร้อมกระตุ้นระบบประสาทกล้ามเนื้อ
อืม เตรียม เตรียม
แต่ว่าก็จะมีเทคนิคหลังๆที่เมื่อกี้อาจารย์สอน
อันนี้ไม่เหมือนมีแบบว่าอย่างนี้ด้วย
ใช่ อันก็คือจริงๆอ่ะก่อนแข่งขันนะ เน้นก็คือเหมือนที่บอกเน้นกล้ามเนื้อที่เราจะใช้
ค่ะ
สองก็คือจะต้องทำให้เกิดแบบเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อ เพราะว่าความยืดหยุ่นดี เวลาที่ไปแข่งก็สามารถที่มีช่วงการเคลื่อนไหวที่ดีใช่ไหมแข่งได้ดีแล้วก็ไม่เกิดการบาดเจ็บอย่างนี้เนาะแต่ว่าข้อควรระวังก็คือเวลาก่อนแข่งเราจะไม่ทำท่า
อืม
friction friction ที่เรากดแล้วก็เสียดสี
อ๋อ
หรือทำการคลึงที่
แรงเกินไป
แรงกดไปจนถึงหูกล้ามเนื้อชั้นลึกๆอย่างเงี้ย
มันอาจจะทำให้อักเสบซะก่อนใช่ไหมคะ
ใช่เจ็บก่อนไปแข่งเงี้ยก็ไม่ work เงี้ยเราก็จะไม่ค่อยทำท่านั้นอืม
อืม เน้นเป็นการลูบ การคลึง แล้วก็อาจจะมีการแบบตบๆตีๆนิดนึง
ใช่ ใช่ tapotement นี่ใช้เยอะที่สุดเป็นพระเอกเลย
เพราะมันทำทำให้รู้สึกว่ามันกล้ามเนื้อมันตื่นตัว
อ่าเป็นพระเอกของช่วงของการนวดก่อนแข่งขันเลย
อืม
เพราะว่าการตีการสับอะไรพวกนี้มันจะเป็นการกระตุ้น เน้นการกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันพร้อมเลือดสูบฉีดดีใช่ไหมพร้อมที่จะแข่งขันพร้อม
อืม อันนี้มีเขย่าเหมือนนักกีฬานะคะอาจารย์ที่เขาต้องแบบว่าสะบัดแบบ
ใช่ เออเหมือนนักวิ่งใช่ไหมถ้าสังเกตเวลาก่อนเขาจะเข้าบล็อกเนี่ยเขาจะมีตบตบตบอย่างนี้สะบัด
นักวิ่งค่ะ อ๋อ มันก็เหมือนเทคนิคที่เราแบบว่าเตรียมกล้ามเนื้อให้พร้อม
ใช่เป็นเทคนิค vibration shaking หรือว่า
vibration
tapotement นี่แหละตีตีเพื่อที่จะให้พร้อม
อืม
เวลาที่นวดต่อเนื่องเราจะทำแค่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบนาที
อืม สิบห้าถึงยี่สิบนาที
ใช่
ให้พอแบบว่าตื่นตัว
พอ ใช่ตื่นตัวแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะได้ไป
โอ้โห
อยู่กับตัวเองทำสมาธิแล้วก็ไปแข่งของเขาเนาะนวดระหว่างแข่งขันนี่ก็จริงๆเป็นช่วงสั้นๆ มันจะมีแค่บางชนิดกีฬาเนาะที่มีระหว่างแข่งขัน
อืม
อย่างเช่นพวกฟุตบอล หรืออย่างวอลเลย์บอลที่พักระหว่างเซตอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีการนวดระหว่างแข่งขัน
ค่ะ
เขาตูคิดว่าปัญหาที่พบในนักกีฬาหลังเวลาที่ช่วงพักนี่จะมีปัญหาอะไรบ้างคะ
เป็นตะคริว
เออเป็นตะคริวหรือว่ากล้ามเนื้อมันล้า
อืม
อย่างเงี้ยเราก็จะเน้นแบบนวดกึ่งๆเพื่อการรักษาไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็
อืม ใช้น้ำมันแบบเดิมไหมคะอาจารย์
ใช้น้ำมันมวยนี่คงจะไม่เหมาะละ
เพราะว่ามันกำลังเครื่องกำลังร้อนๆแล้วจะร้อนอีก
ใช่ก็ไปยิ่งไปกระตุ้นอาจจะทำให้เกิดการอักเสบได้อย่างเงี้ยเราก็จะเน้นมาเป็นการใช้น้ำแข็ง
อืมค่ะ น้ำแข็งเหรอคะ
อ่าฮะเพราะว่าถ้าเกิดมีการบาดเจ็บหรือว่าเป็นตะคริวเนี่ยก็ตอนแรกจะคลึงบริเวณที่บาดเจ็บสมมุติว่าอ่าน้องเพียวเนี่ยมีการเป็นตะคริวตรงบริเวณน่องนะก็จะใช้เทคนิคในการคลึงนะ
โอ
petrissage ต่างๆบริเวณน่องอย่างนี้อือฮะ
โอเคแล้วต้องใช้น้ำแข็งด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ให้มันคลายปุ๊บแล้วก็
โอเคเข้าตู้หยิบ หยิบน้ำแข็งให้
ยืดกล้ามเนื้อยืดกล้ามเนื้อด้วย
โอ้ โห มาเยอะมากด้วย
อืม เป็นไงบ้างน้ำแข็งนี้
เราจะลูบเหรอคะอาจารย์
จะ
เหมือนจันดาราเลยค่ะอาจารย์
เป็นไง คลึงเออคุ้นๆใช่ไหมแต่อันนี้เราไม่ได้ถูหลังนะ
ไม่ได้แบบถูหลังอย่างนี้
เออเรามาทำตรงบริเวณที่มีการบาดเจ็บ
อ่ะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเกร็งแถวแถวหลังอย่างนี้เราต้องลูบหลังเหรอคะอาจารย์
ได้ก็ใช้ได้เหมือนกัน
เซ็กซี่อะ
ถ้าสมมุติว่ามีอาการบาดเจ็บตรงบริเวณหลังเราก็เอาน้ำแข็งมาใช้ตรงหลังได้แต่ว่าตรงนี้เหมือนที่เราบอกว่าเขาเป็นที่น่องเนาะเราก็จะใช้น้ำแข็งคลึงบริเวณที่น่องไปเรื่อยๆ
อืม เป็นที่น่อง คลึงน่องอืม
แต่ช่วงระหว่างแข่งขันนี้เวลาสั้นๆเท่านั้นเองทำแค่ เจ็ดถึงสิบ นาที
เจ็ดถึงสิบนาที
หรือถ้าเขาพักสั้นกว่านั้นก็อาจจะแค่ห้านาทีคลึงด้วยน้ำแข็งไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยอาจจะจบด้วยการยืดกล้ามเนื้ออีกทีหนึ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้กล้ามเนื้อที่มันเกร็งจากการเป็นตะคริวขึ้นมาเมื่อกี้มันคลายตัว
คลึงด้วยน้ำแข็ง อ๋อ พร้อมที่จะกลับไปลงแข่งขัน
อืม ไปลงแข่งอีกรอบใช่อย่างเงี้ย
อืม
นวดหลังแข่งขันนี่ก็จริงๆจะเริ่มคล้ายกับที่บอกว่าเราไปนวดสปาอะไรละมันจะเป็นการนวดเพื่อ
อืมค่ะ ผ่อนคลาย
ผ่อนคลายใช่เพราะว่าแข่งขันมาแล้วใช่ไหมกล้ามเนื้อมันทำงานเยอะเริ่มมีการล้าอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นการลดความเจ็บปวดถ้าเข้าตูสังเกตเวลาที่ก่อนก่อนแข่งขันอาจารย์จะไม่พูดเรื่องความเจ็บปวดเลย
อืม ค่ะ
จะไปเน้นการกระตุ้นเพิ่มการไหลเวียนเลือดอะไรพวกนี้แต่ว่าหลังแข่งขันเนี่ยนักกีฬาบางคนมีอาการบาดเจ็บ
อืม
อาจจะมีกล้ามเนื้อฉีกเล็กน้อยหรือว่าใช้กล้ามเนื้อเยอะก็เริ่มมีการปวดมีการคั่งของกรดแลคติกต่างๆอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นหลังแข่งขันเนี่ยเทคนิคที่ใช้เนี่ยมันจะช่วยในการลดการคั่งของของเสียแล้วการนวดเนี่ยบางทีมันจะช่วยทำให้หลั่งสารเอนโดรฟินซึ่งสารเอนโดรฟินเนี่ยมันจะทำให้รู้สึกอาการปวดลดลงด้วยช่วยลดปวดเอนโดรฟินเอนเคฟาลินอย่างเงี้ยการนวดเนี่ยจะช่วยทำให้สารพวกนี้มันหลั่งออกมามากขึ้นด้วย
อืม อ๋อ อ๋อ อืม โหใช้แบบทั้งแขนทั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ก็
ทั้งห้าเทคนิคก็เอามาผสมกันในช่วงของการผ่อนคลาย
ใช่ หมดเลยแต่ว่าเทคนิคหนึ่งที่เราจะไม่ใช้เทคนิค tapotement
ที่ตบตีใช่ไหมคะ
การตบการสับกระตุ้นเพราะว่าเราบอกแล้วหลังใช่ไหมหลังการแข่งขันไม่ต้องจำเป็นต้องไปกระตุ้นอะไรเขาแล้วเน้นการผ่อนคลายอย่างนี้นะ
อักเสบอยู่แล้ว ค่ะ อืม โอเค อ๋อ
เรานวดหลังการแข่งขันเนี่ยส่วนใหญ่เราจะนวดค่อนข้างนาน
อืม
แต่ว่าไม่ใช่แข่งเสร็จปุ๊บมานวดได้เลยนะเขาบอกว่าต้องเว้นระยะนิดนึง
สักกี่นาทีก่อนคะอาจารย์
ต้องหลังไปสักครึ่งชั่วโมงอืมไม่เกินสองชั่วโมงเนี้ยที่มันจะได้ผลที่ว่าจะช่วยลดการหลั่งสารต่างๆที่ทำให้เกิดอาการปวดอะไรพวกนี้
อืม ไม่เกินสองชั่วโมง อ๋อ
อืม แต่ว่านวดต่อเนื่องก็ ครึ่งชั่วโมงไปจนถึงชั่วโมงได้เลย วันนี้เราก็คุยกันเพลินเลยจน
ยาวนานมากค่ะ
ใช่พี่เดย์เขานวดจะเสร็จแล้วเห็นไหม
อ๋อ
ส่วนใหญ่เวลาใกล้จะจบเนี่ยเขาจะปิดด้วยลูบเบาอีกทีหนึ่งใช่ก็จะรู้สึกแบบโอ้โหสบาย
รูปเบา เป็นยังไงบ้างนวดหลังจากนวดไปแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกสบายตัว รู้สึกกล้ามเนื้อมันความตึงตัวลดลงแล้วก็ความเครียดอะน้อยลงมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายครับ
โอ้ สามารถที่จะแบบส่งผลกับแม้แต่ร่างกายแล้วก็จิตใจได้ด้วยโหการนวดสปอร์ตนี่คือแบบสุดยอดมากๆงั้นเดี๋ยวสุดท้ายนี้เขาตูอยากให้อาจารย์ฝากอะไรถึงผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงค่ะอาจารย์เกี่ยวกับว่าถ้าเกิดเราจะเอา
โอเค
sport massage ไปนวดที่บ้านเนี่ยมันจะสามารถทำได้ไหมคะอาจารย์
อือฮะ อืมจริงๆแล้วเหมือนที่บอกเข้าตูไปนะว่า sport massage เนี่ยมันก็ใช้เทคนิคร่วมกับการนวดแบบอื่นๆนั่นแหละเพียงแต่ว่าเราเอามาใช้กับนักกีฬาเนาะแล้วก็อาจจะเอามาแบ่งเป็นช่วงต่างๆแต่ถ้าคนทั่วไปอยากจะเอาเทคนิคที่เราสอนไปเมื่อกี้เอาไปใช้เนี่ยใช้ได้แน่นอนหรือว่าคนที่ยังไม่เคยฝึกนวดที่ไหนเลยอย่างเงี้ยเวลาที่จะจับเอาเทคนิคอะไรไปใช้เริ่มจากเทคนิคง่ายๆเหมือนที่เข้าตูทำเป็นการบีบ
อืม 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 อ๋อ บีบง่ายๆก่อน
อ่าหรือการทุบธรรมดาแต่ว่าเน้นตรงกล้ามเนื้อที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่ส่วนที่เป็นจุดอันตรายอย่างเงี้ย
อืม อืมอย่างต้นคออย่างนี้หลีกเลี่ยงเลย
อ่าต้นคอนี่อาจจะต้องหลีกเลี่ยงหรือว่าตรงกระดูกสันหลังอย่างเงี้ยถ้าเราไปนวดตรงตรงๆหรือว่าตรงข้อ
อืมกระดูกสันหลัง
เข่าข้อเท้า
อืม
คือเราจะไม่ค่อยนวดตรงๆกับข้อเน้นตรงจุดที่มันมีกล้ามเนื้อเยอะๆแล้วเราก็ไปใช้ตรงกล้ามเนื้ออย่างเช่นบ่าอย่างเงี้ยได้แน่นอนหลังหรือว่าขาอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถประยุกต์ใช้เนาะเทคนิคที่เราสอนไปเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ
อืม โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์กีตาร์นะคะพี่เพียวแล้วก็พี่เดย์เป็นอย่างสูงเลยค่ะขอบคุณค่ะ
อือฮึ ค่ะขอบคุณค่ะ
และสำหรับเรื่องของการนวดนะคะจริงๆเนี่ยก็มีหลายศาสตร์หลายเทคนิคค่ะแต่ว่าการที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็อยู่ที่ความเหมาะสมทั้งกับตัวของผู้นวดเองแล้วก็ผู้ได้รับการนวดนะคะและนี่ก็คือทั้งหมดของเรื่อง Sport Massage ในวันนี้ค่ะส่วนในครั้งหน้านะคะจะมีเรื่องราวดีๆอะไรนะคะอย่าลืมติดตามในรายการ Healthy Friday ค่ะส่วนสำหรับวันนี้พวกเราทั้งสี่คนต้องขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ